ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spoil One Piece กับ Cat Spoiler Manga เอาละครับเรามาดูสี่จักรพรรดิที่มีแนวโน้มจะตายในภาคสุดท้ายกัน ในภาคสุดท้ายของ One Piece เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่แฟนๆทุกคนรอคอยมานานหลายปีนะครับ แฟนๆแทบจะรอไม่ไหวแล้วนะครับที่จะได้เห็นว่าอาจารย์โอดาเนี่ยจะนำเสนออะไรบ้างในเรื่องนี้ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเหล่ามหาอำนาจที่ล่องเรืออยู่ในท้องทะเลนะครับ แฟนๆจะต้องได้สัมผัสกับมหันตภัยครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน และในขณะเดียวกันครับอาจารย์โอดาจะพูดถึงรายละเอียดส่วนตัวเกี่ยวกับตัวละครที่มีความลึกลับทุกตัวนะฮะที่อาจารย์โอดาเขียนไว้ในเรื่องราวของเขา ซึ่งนั่นก็รวมถึงเรื่องราวเบื้องหลังของสี่จักรพรรดิดราก้อนและท่านอิมด้วย และในตอนจบของ One Piece เนี่ยจะต้องมีการคุกคามถึงความตายนะฮะและหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่านี่คือส่วนหนึ่งของการปะทะกันระหว่างคนที่แข็งแกร่งที่สุดจะต้องมีความตายเกิดขึ้นระหว่างคนเหล่านั้น และนั่นก็หมายความว่าจะต้องมีเดิมพันที่สูงขึ้นกว่าที่เคยเป็นมานะครับและไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าตัวละครที่จะเสียชีวิตในตอนสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสเป็นสี่จักรพรรดิสูงมากๆจักรพรรดิทั้ง4เนี่ยถูกกล่าวถึงในเนื้อเรื่องครั้งแรกโดยกราฟนะครับและพูดได้เลยนะครับว่าอาจารย์โอดาทำมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆอาจารย์โอดาได้นำพวกเขามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงเรื่องและก็ให้พวกเขาเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆด้วยเช่นกัน ในช่วง Water Seven นะครับจักรพรรดิทั้ง4เนี่ยประกอบไปด้วยหนวดขาวบิ๊กมัมและไคโดกับแชง แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับลำดับของสี่จักรพรรดิทั้ง4เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก สี่จักรพรรดิคนแรกที่ถูกค้นได้เนี่ยไม่ใช่ใครอื่นใดนะฮะก็คือหนวดขาวนั่นเองคนคนนี้มีฉายานามว่าชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกลุ่มหนวดขาวเนี่ยได้ไปโจมตีสำนักงานใหญ่ของกองทัพเรือนะฮะเพื่อพยายามช่วยเอสเขาก็ไม่กลัวที่จะสละชีวิตของเขาในการไปช่วยเหลือครั้งนี้และในที่สุดหนวดดำก็มาที่สงครามมารินฟอร์ดด้วยนะครับเขาก็ได้สังหารหนวดขาวไปและก็มาแทนที่สี่จักรพรรดิแทนหนวดขาว และสี่จักรพรรดิคนต่อมาที่ล้มลงนะฮะเกิดขึ้นที่ประเทศวาโนะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สงครามโอนิกาชิมะเกิดขึ้นที่นั่นได้ถือกำเนิดพันธมิตรของบิ๊กมัมและไคโดเกิดขึ้นนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเมื่อพูดถึงสี่จักรพรรดิแต่ในขณะเดียวกันรุ่นที่เลวร้ายที่สุดอย่างคิดและลอกับลูฟี่ก็ได้รวมตัวกันด้วย พวกเขายังได้รับการสนับสนุนจากซามูไรนินจาและเผ่ามิงด้วยนะครับรวมถึงกลุ่มอื่นๆพวกเขาได้ปะทะกับโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด และพันธมิตรของพ่อลูฟี่เนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าสี่จักรพรรดิจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามแต่ไคโดกับบิ๊กมัมก็ไม่สามารถรักษาแรงกดดันได้และในที่สุดก็พ่ายแพ้ไปคิดกับลอซึ่งเป็นสมาชิกของเจเนอเรชันใหม่นะฮะทั้งสองคนได้รับมอบหมายให้ปราบบิ๊กมัมในขณะที่ลูฟี่รับหน้าที่ในการต่อสู้กับไคโด1ต่อ1ผลลัพธ์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับและไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยก็พ่ายแพ้ไป และไม่นานหลังจากนั้นนะครับคนที่ขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิแทนบิ๊กมัมกับไคโดเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นใดนะฮะก็คือลูฟี่กับบากี้นั่นเองทำให้ตอนนี้มีสี่จักรพรรดิ4องค์นะฮะก็คือลูฟี่บากี้แชงและหนวดดำ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง4องค์นี้เนี่ยในตอนนี้มีอิทธิพลต่อเรื่องราวสุดท้ายแบบที่แฟนๆไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับ เรามาดูนะครับว่าทำไมถึงมีการเสียชีวิตของสี่จักรพรรดิเกิดขึ้นในช่วงสุดท้าย สามารถพูดได้เลยนะครับว่าสี่จักรพรรดิทั้ง4คนนี้เนี่ยต่างคนต่างก็ทรงพลังนะฮะและไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ง่ายๆ พละกำลังและความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากๆนะครับแม้แต่เหล่าทหารเรือก็คิดแล้วคิดอีกนะฮะกว่าจะไปต่อสู้กับพวกเขา แฟนๆเนี่ยเคยได้เห็นในกรณีที่ทหารเรือจะไปต่อสู้กับสี่จักรพรรดิแต่พวกเขาก็ไม่กล้าหลายครั้งแล้วนะครับและล่าสุดในเกาะเอเฮดเนี่ยอาจารย์โนดาก็ได้พูดซ้ำอีกครั้งว่าทหารเรือไม่สามารถต่อสู้กับสี่จักรพรรดิได้เว้นแต่จะได้รับการอนุญาต ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการต่อสู้กับสี่จักรพรรดิเนี่ยเป็นงานหนักและการที่จะฆ่าพวกเขาได้นั้นมันเป็นงานที่ยากมากๆแต่ถึงแม้สี่จักรพรรดิจะแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับแฟนๆก็สามารถมั่นใจได้ว่าต้องมีสี่จักรพรรดิคนใดคนหนึ่งพ่ายแพ้ในช่วงสุดท้ายและตายไป ลูฟี่ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยถือว่าเป็นคนที่น่าจะปลอดภัยดีที่สุดแล้วนะครับเขาคือคนที่จะกลายเป็นราชาโจรสลัดและด้วยเหตุนี้นะฮะเขาจึงไม่ใช่คนที่ต้องตาย ลูฟี่จะต้องตามหาวันพีซและกลายเป็นราชาโจรสลัดนะครับที่มีชื่อเสียงที่สุดจากนั้นเขาจะต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลกและปลดปล่อยผู้คนจากเงื้อมมือของพวกรัฐบาลไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าลูฟี่เนี่ยไม่ตายอย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นนะครับสี่จักรพรรดิคนอื่นๆเนี่ยต่างก็เสี่ยงจากความตาย แฟนๆรู้ดีนะครับว่าบากี้เนี่ยค่อนข้างอ่อนแอและอาจจะตายได้ง่ายๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเรื่องเราก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการตายของเขา บากี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เพื่อสร้างเสียงหัวเราะและเอาชนะความคาดหวังของแฟนๆดังนั้นอาจารย์โนดะจึงไม่สามารถฆ่าเขาได้เลย ทำให้เหลือเพียงแค่แชงกับหนวดดำเท่านั้นนะครับทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยมีโอกาสตายในช่วงสุดท้าย แชงอาจจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในวันพีซนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายอย่างชัดเจน แชงเนี่ยอาจจะต้องต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงสุดท้ายของวันพีซนะฮะซึ่งอาจจะรวมถึงหนวดดำหรือฟิกาแลนกาลิงและอาจจะรวมถึงท่านอิมด้วย ในการต่อสู้กับตัวละครที่แข็งแกร่งเหล่านี้นะครับตัวใดตัวหนึ่งอาจจะทำให้แชงพบกับจุดจบ และเมื่อพิจารณาว่าแชงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับลูฟี่อย่างไรและการตายของเขาเนี่ยจะส่งผลต่อกลุ่มหมวกฟางอย่างไรและทฤษฎีนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับสำหรับหนวดดำแล้วนะฮะต่างก็รู้ดีว่าเขาเองเนี่ยจะต้องพ่ายแพ้ในช่วงสุดท้ายกับใครสักคนด้วยเช่นกัน ในความเป็นจริงเนี่ยหนวดดำถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดในช่วงสุดท้ายนะฮะและหนวดดำจะต้องพบกับจุดจบแม้ว่าเขาจะได้รับพลังยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม และสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับดังนั้นจึงมีสี่จักรพรรดิทั้งสององค์เนี่ยที่มีแนวโน้มสูงมากที่จะพ่ายแพ้ในช่วงสุดท้ายและตุยไป เอาละครับเรามาดูว่าเมื่อลูฟี่กลายเป็นราชาโจรสลัดแล้วสี่จักรพรรดิเนี่ยจะยังมีอยู่ต่อไปอีกหรือไม่ แนวคิดเรื่องสี่จักรพรรดิเนี่ยมาจากแนวคิดที่ว่าทะเลไม่มีราชาโจรสลัดนะครับดังนั้นจึงมีราชาผู้ทรงพลังทั้ง4คนนี้เนี่ยต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่และตามหาวันพีซ และถ้าหากลูฟี่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดความจำเป็นในการที่จะมีสี่จักรพรรดิเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปบนท้องทะเล ไม่สามารถมีทั้งราชาโจรสลัดและสี่จักรพรรดิอีก4องค์ได้นะครับการที่ลูฟี่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดแล้วนั้นก็หมายความว่าสี่จักรพรรดิเนี่ยอาจจะต้องสลายไป และเรื่องนี้สนับสนุนแนวคิดที่ว่าจะมีการเสียชีวิตของ4จักรพรรดิมากขึ้นและเรื่องราวสุดท้ายจะทดสอบว่ากลุ่มไหนของ4จักรพรรดิเนี่ยจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ยืนหยัดอยู่ได้และไม่เพียงแค่4จักรพรรดินะฮะแน่นอนว่าจะเห็นบุคคลที่ทรงพลังหลายคนล้มตายในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ และเห็นได้ชัดนะครับว่าแชงกับหนวดดำเนี่ยคือเป้าหมายใหญ่2อันดับแรกของอาจารย์โนดะที่มีโอกาสจะเขียนให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยตายแน่นอนนะครับว่าการตายของเหล่าโจรสลัดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและยิ่งเป็นโจรสลัดผู้ที่มีมหาอำนาจแข็งแกร่งอย่างหนวดดำและแชงด้วยแล้วการตายเนี่ยจะต้องส่งผลต่อเรื่องราวอย่างแน่นอนซึ่งการตายของแต่ละตัวละครนั้นจะต้องมีเรื่องเล่าหรือว่าทำให้เกิดปฏิกิริยาที่จะดำเนินเรื่องราวต่อไปได้ในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่ถ้าเป็นการตายของบากี้แล้วก็มันยังไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องราวมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับบางทีบากี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ยืนหยัดอยู่จนถึงในช่วงสุดท้าย และเผลอๆบากี้เนี่ยอาจจะเป็นโจรสลัดที่มาช่วยเหลือลูฟี่ในช่วงสุดท้ายก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอย่างที่เราเคยเห็นในช่วงของคุเอเพดามาแล้วนะครับบากี้ตัวนี้ถึงแม้จะมีความกล้าหาญในการรวบรวมพรรคพวกและสร้างจักรวรรดิของตัวเองขึ้นมาแต่เขาก็เป็นคนที่ขี้ขลาดและขี้กลัวมากๆนะครับเขาคนนี้เนี่ยกลัวตายมากๆดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความตายเข้ามาถึงตัวเนี่ยเขาจะต้องหาวิธีใดวิธีหนึ่งที่เอาตัวรอดอย่างแน่นอนแน่นอนนะครับว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายแล้วความตายเข้ามาหาเขาเนี่ยมีฮอคกับคอคอไดไม่สามารถช่วยเขาได้แน่นอน ในการที่บอกว่าไม่สามารถช่วยบากี้ได้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าคอคอไดกับมีฮอคไม่มีความสามารถหรือความแข็งแกร่งพอที่จะช่วยบากี้ได้นะครับแต่ทั้งสองคนนี้ไม่ช่วยบากี้แน่นอนถ้าความตายมาถึงเพราะในความเป็นจริงแล้วบากี้เนี่ยไม่ได้สำคัญกับทั้งสองคนนี้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ทั้งสองคนนี้เพียงแค่ให้บากี้มายืนอยู่ตำแหน่งสี่จักรพรรดิเพื่อผลประโยชน์บางอย่างเท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ผูกพันทางใจที่อยากจะปกป้องช่วยเหลือบากี้เพราะว่าบากี้เนี่ยเป็นหัวหน้าของเขามันไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นและสุดท้ายแล้วนะครับบากี้เนี่ยจะต้องไปหาคนที่สามารถคุ้มหัวเขาได้นะครับและเขามั่นใจว่าเขาจะอยู่รอดได้ถ้าเข้าร่วมกับกลุ่มนั้นและเขาจะต้องเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับและพวกเขาเนี่ยจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันเพื่อความอยู่รอดของเหล่าโจรสลัดเนื่องจากสงครามครั้งสุดท้ายเนี่ยในฐานะที่ลูฟี่กลายเป็นราชาโจรสลัดแล้วในการที่เขาจะพ่ายแพ้ก็หมายความว่าโจรสลัดบนท้องทะเลทุกคนเนี่ยพ่ายแพ้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจะไม่ให้ลูฟี่พ่ายแพ้อย่างเด็ดขาดเหล่าโจรสลัดจะต้องรวมกันกับลูฟี่ในการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและเมื่อบากี้ไปเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางแล้วนะครับมีโอกาสสูงที่บากี้จะรอดชีวิตและก็เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิที่อาจจะยืนหยัดอยู่ในช่วงสุดท้ายที่ยังไม่ตาย ส่วนทางด้านหนวดดำกับแชงค์นั้นมีโอกาสสูงนะครับที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นก่อนที่จะถึงสงครามครั้งสุดท้ายและบางทีคนใดคนหนึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ถึงช่วงสงครามครั้งสุดท้ายก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ มีทฤษฎีมากมายนะครับที่บอกว่าแชงค์เนี่ยอาจจะพ่ายแพ้ให้กับหนวดดำถึงขั้นที่อาจจะตุยไปและลูฟี่มาล้างแค้นให้ฉะนั้นเมื่อลูฟี่มาล้างแค้นให้แล้วเนี่ยหนวดดำก็อาจจะตุยไปตามๆกันแน่นอนว่าถ้าเรื่องราวไปในทิศทางนี้ทั้งสองคนนี้อยู่ไม่ถึงช่วงสงครามครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับบางทีทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ต่อสู้แต่หนวดดำอาจจะไปร่วมมือกับท่านอิมและเกิดสงครามครั้งสุดท้ายพวกเขาจะได้ต่อสู้พร้อมๆกันพันธมิตรของรัฐบาลโลกเนี่ยอาจจะมีหนวดดำร่วมด้วยนะฮะซึ่งในตอนนั้นแหละคือตอนที่แชงค์จะได้ต่อสู้กับหนวดดำอย่างเป็นทางการส่วนทางด้านลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้กับท่านอิมซึ่งเรื่องราวนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงมากๆด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของแฟนๆนะฮะที่บอกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่ร่วมกับหนวดดำหรือโจรสลัดคนใดคนหนึ่งในการต่อสู้กับเหล่าโจรสลัดทั้งหมดบนท้องทะเลบางทีพวกเขาอาจจะไม่มีหนทางที่จะต่อสู้กับเหล่าโจรสลัดทุกคนที่แข็งแกร่งบนท้องทะเลก็อาจจะเป็นไปได้หรือพูดง่ายๆเลยก็คือลำพังรัฐบาลโลกเนี่ยอาจจะไม่สามารถต่อกรกับโจรสลัดทั่วท้องทะเลได้นั่นเองฉะนั้นจึงมีทฤษฎีที่ว่าต้องมีโจรสลัดอย่างหนวดดำนะฮะที่ไปเข้าร่วมกับท่านอิมเพื่อเปิดสงครามครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นและผลประโยชน์เนี่ยก็จะตกไปอยู่กับพวกเขาเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างเพื่อนๆคิดว่าสี่จักรพรรดิคนไหนจะตายในช่วงสุดท้ายสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ